โอเคเราก็จะมาใส่กันนะครับ ทุกคนมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับ ไม่รู้ว่าจะตำอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นแผงคอเดิมอยู่นะครับ ตอนแรกผมว่าจะตัดแผงคอนะทุกคนแต่ว่ากลัวใบมันแตกนะ แล้วก็ถ้าตัดมันจะได้เจียน็อตด้วยนะครับ เดี๋ยว ออกมาแล้วทุกคน นี่ ซีลกันฝุ่นก็ออกมาแล้วนะครับ มันได้ประมาณนี้นะทุกคนดูไว้นะครับ โหลดประมาณนี้นะ เพราะว่ามันตำแต่ข้างในนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวฟก็งงนะครับ วันนี้เวฟจะพาทุกคนมาลองโหลดหน้าสุดแกนนะครับผม แล้วก็ลองขับดูนะครับ ว่ามันจะขับได้ไหมนะครับผม เราก็ให้ทรงมันสวยด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมโหลดหน้าไปเกือบสุดแล้วทุกคน แต่ยังไม่สุดนะครับผม นี่มันเหลือประมาณครึ่งข้อนิ้วก็จะสุดแกนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่สุดนะทรงข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ที่โหลดเกือบสุดนะ อันนี้ไม่ใช่มันต่ำนะทุกคน มันเป็นบังโคลนกดนะครับผมนี่ถ้าไม่กดก็อาจจะขึ้นประมาณนี้นะ มันยังไม่ต่ำนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูแกนข้างในนะครับ เห็นไหมปะ เดี๋ยวค่อยดูก็ได้นะครับผม นี่ที่จริงมันก็ยังไม่ต่ำนะ ทุกคนดูเนี่ยครับผม มันจะประมาณนี้นะ ถ้าไม่ได้กดบังโคลนนะครับ อันนี้ผมกดมันก็เลยลงมาประมาณชิดล้อประมาณนี้นะ มันเลยข้างหน้ามันเลยดูต่ำนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ ก็ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองโหลดหน้าสุดแกนนะครับผม แล้วก็เอา ซีลกันฝุ่นออกนะครับผมโหลดลงไปสุดเลยนะครับ โหลดไว้ถ่ายรูปถ่ายคลิปนี่แหละทุกคนนะครับผมไม่ได้โหลดขี่อะไรหรอกนะครับ เพราะว่ามันขี่ไม่ได้นะ มันขี่ยากนะครับผมนะ นะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองโหลดดูวันนี้ แล้วก็มาลองขับดูว่ามันจะขับได้ไหมหรือเป็นยังไงนะครับผม อยากให้ทรงมันสวยได้นะด้วยนะ ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเริ่ม เดี๋ยวเราไปลองโหลดกันนะครับผม โอเคก็นี่สำหรับท่อโบนะท่อโบทรงเดิมก็หลังจากคลิปก่อนนะครับผม เนี่ย ที่ผมเคยบอกไปว่าได้ไปจัดท่อโบมานะครับผมแล้วก็มีอาร์มยนต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูทรงรวมๆก่อนแล้วกันนะว่าโหลดหน้าประมาณนี้มัน อยู่ทรงประมาณไหนนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น ทำบังโคลนหลังเชิดเนาะมันก็เลยเป็นทรงเหมือนย่นได้มากนะครับ อันนี้ยังย่นไม่สุดนะทุกคนดู นี่นะ มันเหลือเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะตัดโครงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะ แค่ทุบโครงเข้าไปเฉยนะครับ พอให้มัน หลบล้อได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวค่อยทำอีกทีนึงนะครับ เรื่องชุดหลังนะ เดี๋ยวให้ดูทรงก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ทรงข้างหน้าก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่ครับ หน้ามันก็อาจจะดูต่ำอยู่ แต่ว่าเหมือนชุดไอ บังลมมันนะทุกคนลงมายังไม่เยอะนะครับ แต่บางคนมันลงกดล้อเยอะเฉยๆนะมันก็เลยดูต่ำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทำให้หน้ามันต่ำลงดูนะครับ ทรงมันอาจจะสวยขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มถอดล้อถอดอะไรกันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับผมนะโอเค ตอนนี้ล้อหน้าก็ถอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดบังโคลนแล้วก็มารอดูตอนที่เราโหลดเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่ทุกคนที่ทุกคนเห็นไม่ต้องแปลกใจนะ เนี่ยครับสายกดบังโคลนเป็นแบบนี้แหละครับทุกคนมันไปถูกับล้อนะมันก็เลยไม่หมดเอ๊ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะครับวับไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้ถอดบังโคลนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าตอนแรกผมโหลดไปเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่นะครับ เกือบสุดเลยอ่ะทุกคนนะแล้วผมก็เซตน้ำมันโช้คใหม่นะครับให้มันมีระยะเด้งนิดนึงนะครับเซตใหม่ให้มันแข็งนะเดี๋ยวถ้าไม่เซตมันจะตำแบบตำแผงคอทุกคนมันจะตึงๆนะ นะก็โหลดประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองโหลดสุด อาจจะไม่สุดก็ได้ทุกคนอาจจะเหลืออีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ให้มันมีแบบ ให้นั่นแหละ ทุกคนนั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวจะถอดซีลกันฝุ่นนะแล้วก็โหลดลงไปอีกนะครับผม โอเคเดี๋ยว ผมได้ยินว่า ถ้าเราโหลดสุดแกนแล้วมันจะตำแต่ข้างในทุกคนตำแต่ผมไม่รู้นะว่าตัวเก่ามันจะตำไหมนะครับได้ยินเขาว่าเป็นตัวใหม่นะที่ตำนะเดี๋ยวเราต้องมาลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจะตำไหม เดี๋ยวผมไปลองทำดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนว่ามันตำอะไรยังไงนะครับผมส่วนบังโคลนทุกคนดูดิ นี่ครับกดบังโคลนเป็นแบบนี้เลยนะโอ้โคตรเสียดายเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซื้อใหม่นะครับกับชุดสีพวกข้างหน้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะโหลดได้อะไรประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคทุกคนผมก็ได้ถอดโช้คมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดซีลกันฝุ่นกันนะครับให้มันโหลดลงได้เยอะๆนะ แงะออกเลยนะครับเห็นบ่ปะ แงะแบบนี้ปะวะ มันแงะไม่ยากนะวะ เดี๋ยว ออกมาแล้วทุกคน นี่ ซีลกันฝุ่นก็ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยผมข้างในก็ประมาณนี้นะดูครับ เห็นปะวะ ประมาณนี้แหละอันเป็นโล่งๆนะครับทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไหมนะเดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็ใส่จอดไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดดำหน้ามาอยู่นะครับผมนะ โอเคก็ไปถอดอีกข้างกัน โอเคออกมาแล้วอันนี้ นี่ทุกคนข้างในก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เหมือนจะเป็นกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกลูกยางข้างในนะครับ เดี๋ยวเราไปลองโหลดกันดูนะครับว่ามันจะตำอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคเราก็จะมาใส่กันนะครับ ทุกคนมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับ ไม่รู้ว่าจะตำอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นแผงคอเดิมอยู่นะครับ ตอนแรกผมว่าจะตัดแผงคอนะทุกคนแต่ว่ากลัวใบมันแตกนะแล้วก็ถ้าตัดมันจะได้เจียน็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูก่อนแล้วกัน นี่นะครับน็อตมันจะหลบรูโช้คประมาณนี้นะทุกคนดูดิ นี่ครับถ้าเราตัดแผงคอนะ มันจะได้เจียตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะได้หลบรูนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ตัดก็ใส่ปกติใส่เหมือนเดิมนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองโหลดสุดกันนะว่ามันจะตำอะไรไหมนะครับ ผมว่าน่าจะตำแต่ข้างในนะทุกคนนะดูดิ โอเค ใส่เข้าไปเลย เราต้องหาอะไรงัดออกมาด้วยนะ ให้มันใส่ง่ายนะครับ งัดยากโอเค โอเคโอ้มันตำแต่ว่ะทุกคน มันตำแต่ข้างในวะทุกคน เราต้องหาวิธีแก้แล้วนะครับ มันตำแต่ข้างในวะเราทำไงดีวะ เดี๋ยวเราอาจจะไม่โหลดสุดก็ได้นะครับ มันเลี้ยวชุดบ่วะ เลี้ยวชุดไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ตำว่ะไม่ตำว่ะ เดี๋ยว โดดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะทุกคนนะ เนี่ยครับ เห็นข้างในหรือเปล่าวะ นี่ ไม่ตำอ่ะทุกคน ได้อยู่นะครับ
บ่ถอดเฟรมออกเนาะสิเบิ่งง่าย
เกือบสุดแกนนะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูว่ามันต่างจากเดิมไหมนะนี่โผล่ประมาณนี้โอเคต่ำกว่าเดิมอยู่ นะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ค่อยๆใส่กันนะเฮ้ยรถสีลม ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่มันรู้ได้หรือเปล่าว่ามันตำมาทุกคน ผมว่าผมต้องหักไอตัวเกี่ยวสายไฟข้างในทิ้งนะมันเป็นตัวล็อกนะครับเดี๋ยวผม งอออกก่อนนะครับ โอเคเรามันได้ประมาณนี้นะทุกคนดูไว้นะครับ โหลดประมาณนี้นะเพราะว่ามันตำแต่ข้างในนะครับ โอเคเราล็อกแค่นี้แหละนะ มันมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราล็อกไว้ก่อนนะ นี่ครับ มันทุกคนดูดีมันก็จะมีระยะของมันอยู่นะครับ นี่ครับผมจะมีระยะของมันอยู่นะ ก็ขันล็อกไปก่อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ใส่มันกันครับ ฝั่งนี้ไม่น่าจะโดนอะไรนะมันโดนฝั่งเดียวนะครับ โอเคเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน โอเควิธีต่อไปนะครับเราก็เอาแกนใส่นะแกนวัดนะครับว่าขนาดว่ามันเท่ากันหรือไม่นะครับ นี่ข้างนี้ถ้าพอมันเลื่อนแปลว่ามันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราทำให้มันเท่ากันนะให้พอมันเลื่อนๆนะโอเค นี่ทุกคนมาดูใกล้ๆครับเพลาก็จะเลื่อนแบบนี้นะถ้าโช้คมันเท่ากันนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะวิธีโหลดนะโอเคเราก็คันล็อกไปเลยนะครับผม นี่ทุกคนโหลดประมาณนี้นะ นี่แหละประมาณนี้นะครับผม ดูแกนโช้คข้างในดิทุกคนแล้วก็มาดูครับ โคตรยาว <laughs> เกือบตามข้างในนะเนี่ยมันตำตรงสายไฟตรงนี้นะเนี่ยครับถ้าโหลดมากๆนะ คือมันได้ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดไปตอนที่เราใส่บังโคลนเสร็จแล้วก็ใส่อะไรเสร็จเลยนะว่าทรงมันจะได้ประมาณไหนนะทุกคนโอเคตัดไป โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ โหลดหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนให้ดูทรงดิ เอ็ดเค เฮ้ย เฮ้ยหน้าโคตรต่ำอ่ะทุกคนโคตรต่ำของต่ำเลยนะครับผมต่ำกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับผม จากตอนแรกนะ คอท่อไม่ถึง กี่นิ้ววะตอนแรกไม่ได้วัดนะแต่ตอนนี้ดูดิ3 นิ้วก็เหยียบจะเกือบถึงนะ นี่ดูดิอันนี้4 นิ้วนะครับผมตามคอท่อพอดีเลยนะตอนแรกไม่ถึงแบบนี้นะครับเรามาดูข้างหน้าทุกคนนะนี่นะข้างหน้าก็จะต่ำประมาณนี้นะอันนี้ผมไม่ได้กดบังโคลนนะครับผมถ้ากดบังโคลนเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะเพราะว่าอันนี้ผมไปดูรถพี่โอมมานะครับรถโอมซิ่งมานะไม่ได้กดมันสวยอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่ามันเกิงดึงไปว่ามันสูงไปนะทุกคนดูดิมันไม่ปิดล้อเลยนะครับผมว่าจะกดอีกนิดนึงนะให้มันลงไปนะครับเดี๋ยวให้ดูทรงก่อนนะทรงข้างหน้าว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าบังโคลนแบบนี้ก็สวยดีนะนี่หน้ามันต่ำดีทุกคนดูดิ นะครับผมเดี๋ยวให้ดูทรงรวมๆแล้วกัน นี่ครับผม รถแบบรถจริงคันเล็กมากนะทุกคนรถมันต่ำนะ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยทรงประมาณนี้เลยนะ เย็ด นะครับข้างหน้าต่ำนะต่ำนะผมว่าต่ำกว่าเดิมมากนะครับผมแล้วก็ที่เราถอดนี้ด้วยนะครับมันก็เลยโหลดได้เยอะนะซีลโช้คนะครับผมซีลกันฝุ่นนะมันก็เลยถอดได้เยอะโหลดได้เยอะนะครับผม นี่ก็ต่ำประมาณนี้นะเวลาตกหลุมก็ขี่ได้ปกติอ่ะทุกคนนะ มันเหมือนแบบมีระยะเด้งประมาณนิดนึงอ่ะทุกคนนิดของนิดนึงอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้โหลดสุดมากนะครับถ้าโหลดสุดเลยอาจจะผมกลัวโช้คมันแตกอะทุกคนนะครับเหลือประมาณนิดนึงนะแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่นะครับผมนะเซ็ตให้มันดีนะช่วงล่างมันค่อยจะเสถียร นะครับผมก็ประมาณนี้นะมันยังไม่ปิดรอยเลยนะครับขนาดโหลดเกือบสุดแล้วมันไม่เหมือนดำนะครับถ้าเป็นโช้คแกนแบบโช้คเวฟร้อยเนาะมันจะต่ำนะครับทุกคนเพราะว่าแกนโช้คมัน แกนล้อแกนล้อมันจะมาอยู่ข้างบนนะมาอยู่แบบ มันขยับขึ้นมาอีกอะทุกคนมันก็เลยเป็นแบบหน้ามันต่ำนะ มันก็เลยแบบหน้ามันต่ำเหมือนดูเหมือนหน้ามันต่ำอ่ะ นั่นแหละครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับโหลดหน้าเกือบสุดแกนนะก็สุดแกนไปเลยแหละถ้าไม่รวมระยะเด้งนะครับผม เนี่ยทรงก็ได้ประมาณนี้สวยนะสวยกว่าเดิมนะหน้ามันต่ำนะมันรถเป็นคันเล็กไปเลยทุกคน สวยๆรวมๆสวยนะครับผมเหลือแค่ใส่เบาะนะใส่เบาะสวยเลยผมว่าดูเดี๋ยวทุกคนดูทรงเนี่ย เดี๋ยวอย่างได้ว่ะ โอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ผลสรุปก็คือขับได้ปกตินะครับผมแต่ว่าอาจจะมีตึงๆตั้งๆนิดหน่อยนะเพราะว่ามันโหลดเยอะไงทุกคนดูดิ เนี่ยผมโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูแกนโช้คข้างในก่อนไม่รู้จะเห็นไหมนะ เห็นหรือเปล่าวะโอ้ไม่เห็นว่ะแต่ว่ามันเกือบตำเลยนะครับเกือบตำไอ้เหล็กข้างบนนะมันเป็นเหล็ก แต่นะครับผมแต่รถ โอเคก็มีประมาณนี้ครับผมก็ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมเนี่ยก็มีประมาณนี้นะ ก็ต่ำดีอยู่ต่ำกว่าเดิมนะทรงสวยกว่าเดิมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะผมไปทุกคนไป